ครับสวัสดีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านรองและก็รวมไปถึง บุคลากรในสำนักงานตลอดจนผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูตลอดจนนักเรียนและผู้ปกครองที่รักและเคารพทุกท่านครับ ครับวันนี้มีประเด็นที่อยากจะมานำเสนอ นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันสักประมาณสัก3เรื่อง เรื่องที่1ก็คือใน วันที่17ที่ผ่านมานะครับทาง กระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรัฐมนตรีนะครับและนายกรัฐมนตรีได้มาเปิดโครงการ นะครับให้กับกระทรวงศึกษาธิการ คือโครงการพาน้องกลับมาเรียนนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงในรายสาระนะครับก็อยากจะสื่อสารกิจกรรมที่ตรงนี้นะครับมูลเหตุเกิดมาจากว่าวันนี้ขณะนี้เรามีนักเรียน ที่หลุดออกจากนอกระบบหรือเรียกว่าเด็กออกกลางคัน หรือเด็กที่อยู่ในอายุการศึกษา ขั้นพื้นฐานแต่บังเอิญไม่ได้มาเข้าเรียน อยู่ทั้งหมด 110,000 นะครับกว่าคนทั่วประเทศ อาจจากประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะมาจากสาเหตุของโควิดในช่วง2ปี หรืออาจจะมาจากเหตุอื่นซึ่งโดยปกติก็ด้วยความยากลำบากของนักเรียนเนี่ย ก็มีอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับทางสพฐ.เองนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ ก็จะเป็นตัวหลักในการที่จะ สำรวจตรวจสอบว่า นักเรียน ของเรานั้น 110,000 กว่าคนเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน อยู่หมู่บ้านไหนนะครับ แล้วสาเหตุที่เขาต้องออกกลางคันนั้นคืออะไร และจะมีวิธีการพาเขากลับมาเรียนได้อย่างไร อันนี้คือเป้าหมายแต่อย่างไรที่อยากจะสื่อสารถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตผู้บริหารโรงเรียนคณะครูนะครับทุกท่านวันนี้เราต้องมาร่วมมือกัน ในการที่จะ ผมขอเริ่มจาก คุณครูนะครับซึ่งเป็นครูประจำชั้นเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กนักเรียนที่อยู่กับเรา นะครับเขามาเรียนกี่คนไม่มาเรียนกี่คน แล้วเราจะติดตามเขาได้ยังไงนะครับจากประเด็นตรงนี้เมื่อเรารู้แล้วนี่ก็ต้องไปดูสาเหตุของเขาต้องคุยกับผู้ปกครองเขาแล้วเราจะมีวิธีการให้เขากลับมาเรียนอย่างไรอันที่หนึ่ง กลับมาเรียนที่โรงเรียนเดิมของพวกเรา อันที่สองถ้าเขามาเรียนในโรงเรียนของพวกเราไม่ได้เราก็มีโรงเรียนสงเคราะห์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ที่พร้อมจะดูแลน้องๆเหล่านี้นะครับที่จะเป็นโรงเรียนกินนอนอันนี้ยกตัวอย่าง หรือถ้าหากเด็กอายุ ที่เขาอยู่มัธยมถ้าเขาอยากไปเรียนสายอาชีพเราก็โคกับทางอาชีวะ นะครับ หรือนอกจากนั้นเนี่ยเราอาจจะโคกับการศึกษานอกโรงเรียน ให้เขามีอาชีพในระหว่างเรียนแล้วก็มาเรียนกับเราคู่ขนานกันไปตามบริบทและความหลากหลายของเด็กนักเรียนแต่ละคน แต่เป้าหมายของเราคือต้องการไม่ให้ใครนะครับได้เสียโอกาส ถ้าหากเราร่วมมือกันจริงๆนะครับก็ขอฝากคุณครูประจำชั้นเป็นจุดเริ่มต้น และก็ท่านผู้บริหารสถานศึกษา นะครับต้องร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนี้เราจึงมีการระดม ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนทุกกระทรวงที่มีหน่วยงานมา เซ็น MOU กับเราเนี่ยถึง 14 หน่วยงานด้วยกันนะครับ ก่อนนั้นก็เป็นตั้งแต่มหาดไทยนะครับสาธารณสุข รวมไปถึง กระทรวงอื่นๆอีกหลายๆกระทรวงซึ่งมาร่วมมือกันในวันเมื่อวานเมื่อวันที่ 17 นั้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะ ให้ทุกภาคส่วนเข้ามาเห็นความสำคัญของการศึกษา ถ้าบุตรหลานของพวกเราได้มีโอกาสได้รับการศึกษาทุกคน เราก็มีความคาดหวังว่าเขาจะมีอาชีพที่ดีมีอนาคตที่ดีในอนาคต อันนี้ก็คือเป็นการเตรียมคนเพื่ออนาคตของชาตินะครับ ก็ขอฝากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต นะครับได้ถือ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการหลักหนึ่งในการที่จะดำเนินการภายใต้โครงการเรื่องโอกาสทางการศึกษาซึ่งเป็นนโยบายหลักของสพฐ.อยู่แล้วนะครับในการที่จะเก็บเด็กนักเรียนกลับเข้ามาเรียนอันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือเด็กที่จบการศึกษาป.6 อนุบาล3อนุบาล2นะครับจะเข้าป.1 หรือม.3 จะขึ้นม.4 ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่เป็นนักเรียนปัจจุบันที่ต้องหาที่เรียนให้กับนักเรียนและยืนยันให้ได้ว่านักเรียนทุกคนมีที่เรียน อันนี้ก็คือต้องส่งต่อนะครับนักเรียนทุกคนไม่ให้ใครหลุดระหว่างข้อต่อ ก็เป็นภารกิจที่2ในโครงการนี้ก็ขอฝากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูได้ร่วมมือกันในการทำตรงนี้การสร้างโอกาสให้กับเด็กหนึ่งคนเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตเขาจะเป็นอะไร แต่ถ้าเขาปล่อยเด็กคนหนึ่งได้เสียโอกาสไปนั่นก็หมายความว่าเราได้เสียบุคลากรเสียพลังของชาติไปอย่างมหาศาล แต่ถ้าเราได้ให้โอกาสนะครับและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขา นั่นก็เหมือนกับเราสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ให้กับ เด็กนักเรียนและก็ กับประเทศชาติของเรานะครับอันนี้ก็ขอฝากเน้นย้ำกับทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันครับ ครับประเด็นที่2ก็คือ ขณะนี้นะครับเราเผชิญปัญหาโควิด -19 นะครับ ในเชื้อสายพันธุ์ใหม่ หรือโอไมครอนที่ว่าเนี่ยนะครับ เราก็มีประเด็นตั้งแต่ปีใหม่มา ขณะนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ประเทศไทยนั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ไปได้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางที่ทาง อยากนำเสนอวันนี้ก็คืออยากให้ทุกโรงเรียนนะครับโดยขอมอบให้ท่านผอ.เขตพื้นที่ทุกเขตพื้นที่ นะครับได้ร่วมมือกันกับศึกษาธิการจังหวัด ได้ไปหารือพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสาธารณสุขจังหวัด เพื่อกำหนดแนวทางในการที่จะเปิด On-Site นะครับ ผมขอเน้นย้ำว่าในการเปิดนั้นเราต้องเปิดบนพื้นฐานของความปลอดภัย แต่พื้นที่ไหนจะปลอดภัยหรือไม่อย่างไรไม่อยากให้เอาพื้นที่จังหวัดเป็นฐาน แต่อยากให้เอาอำเภอหรือตำบลเป็นฐานในการที่จะเปิด เพราะผมมีความเชื่อว่าในหนึ่งจังหวัดเนี่ยการแพร่ระบาดไม่ได้หมายว่าแพร่ระบาดทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอ แต่เป็นการกระจุกตัวในที่ใดที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาการเปิดเนี่ยก็อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการ ได้หารือกับทางผู้ว่าการจังหวัดและก็ทางศึกษาธิการจังหวัดและสาธารณสุข ได้พูดคุยกันว่าเราเอาอำเภอเป็นฐานดีไหมหรือจะเอาตำบลเป็นฐานดีไหม ถ้าตำบลไหนไม่มีการระบาดนะครับระบบสาธารณสุขอสม.ควบคุมได้เป็นอย่างดีแล้วนายอำเภอก็ยืนยันนะครับในพื้นที่ก็อยากให้เปิดเป็นพื้นที่ไปอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองถ้าหากในพื้นที่มีการระบาด เราอาจจะไปดูเรื่องขนาดของโรงเรียนมาเป็นองค์ประกอบ เช่นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียนอยู่ 40-30 คน กับนักเรียนเป็นพัน 2,000 ก็อาจจะมีรูปแบบการจัดที่แตกต่างกันไป อันนี้แต่เป้าหมายสูงสุดก็คืออยากให้เปิดโรงเรียนให้ได้มากที่สุด และในพื้นที่ต้องปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามอยากเน้นย้ำ2ประเด็นนะครับว่า ในเรื่องวัคซีนหรือ ATK นั้นนะครับในส่วนกลางไม่ได้กำหนดเป็นบังคับว่าให้เด็กทุกคนต้องตรวจ ATK แต่ให้ตรวจเฉพาะ 10% หรือส่วนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง หรือ ที่มีโอกาสที่จะไปใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อเท่านั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าให้ ทุกคนต้องตรวจ ATK นะครับอันนี้ก็ขอสื่อสารทำความเข้าใจรวมทั้งวัคซีนนะครับ ที่กำหนดนั้นก็จะเป็นวัคซีนที่กำหนดเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นสีแดงและสีแดงเข้มแต่วันนี้ทั่วประเทศของเรามันเป็นสีส้มหมดแล้วนะครับ ก็ขอให้ ทุกโรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการ นะครับการเตรียมความพร้อมหรือการประเมินตนเอง จากนั้นก็รวบรวมข้อมูล นะครับปฏิบัติตาม 6 มาตรการนะครับ667นะครับของกระทรวงสาธารณสุข และก็เสนอขอเปิดไปที่สบคซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นที่น่ายินดีว่าทุกจังหวัดนั้น ก็ท่าน ผู้ว่าการจังหวัด ก็ได้ให้ความร่วมมือนะครับและก็เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาของนักเรียนนะครับได้พยายามร่วมมือกันในการขับเคลื่อนแต่อย่างไรก็ตาม หัวใจสำคัญก็อยู่ที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตจะต้อง เสนอข้อมูลนะครับหรือบริบทที่ให้เกิดความเชื่อถือและไว้วางใจนะครับกับ คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดการระบาดลักษณะแบบนี้เนี่ยเราเอาอยู่เนี่ย อีกไม่นานนะครับเราก็อาจจะสามารถเปิดเรียนได้เต็มที่ในอนาคตอันใกล้นี้อันนี้คือความคาดหวัง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในประเด็นที่2นะครับ ทางนี้สพฐ.เองกำลัง หาหน่วยงานหรือจัดการโดยหน่วยงานเราเอง ในการที่จะทำสื่อ ผลิตแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับน้องๆนักเรียน โดยเฉพาะน้องๆที่เรียนที่ม.6 จะเข้ามหาวิทยาลัย วันนี้ก็มีหลายโรงเรียนจะจัดติวฟรีให้กับน้องๆ ก็ขอให้ น้องๆทุกคนที่มีความตั้งใจและมีความมุ่งหวังที่จะเรียนต่อ ก็ขอให้เข้าไปเรียนในระบบ นะครับทางเทคโนโลยีหรือทางเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆที่มีอยู่มากมายที่โรงเรียนต่างๆที่ดำเนินการซึ่งยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนโพธิสารพิทยากร นะครับที่ เปิดโครงการเมื่อวานนี้นะครับก็สามารถน้องๆก็สามารถเข้าไปเรียนได้ซึ่งมีติวเตอร์ดังๆมาดำเนินการในแต่ละรายวิชา อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ภายใต้สถานการณ์ตรงนี้ด้วยนะครับ ครับประเด็นที่3ครับ เรื่องการเตรียมตัวการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ขอนำเรียนว่าวัคซีนจะมาในปลายเดือนนี้สำหรับน้องๆที่อายุ5ปีถึง11ปีนะครับก็จะได้มีโอกาสได้รับวัคซีนตอนนี้ก็อยากให้เขตพื้นที่และโรงเรียนได้สำรวจนะครับคำยินยอม ของนักเรียนและผู้ปกครองนะครับที่จะให้น้องๆอายุ 5-11 ปีได้มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนเข็มที่1นะครับ ซึ่งเป็นวัคซีนสำหรับเด็กโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะมีปริมาณ น้อยกว่าวัคซีนที่ฉีดกับผู้ใหญ่ อันนี้ก็ขอเพิ่มความมั่นใจให้กับ ผู้ปกครองซึ่ง ทางสพฐ.เองก็ได้มีโอกาสได้เชิญ บุคลากรที่เกี่ยวข้องได้มาให้ความรู้และให้ความมั่นใจกับพวกเราทุกคนไปแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนได้รณรงค์ส่งเสริม เพราะวัคซีนเนี่ยครับจะเป็นเกราะกำบังคุ้มครอง ให้เราได้มีโอกาสรอดจากโควิดได้ดีที่สุด ครับประเด็นที่3ครับ ในเรื่องของ การดำเนินการอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมได้มีโอกาสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ได้มีโอกาสได้ไป ติดตามนะถึงสถานการณ์ที่เป็นข่าวอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเตรียมการสอบครูผู้ช่วย ก็ขอยืนยันว่านะครับในการดำเนินการสอบครูผู้ช่วยนั้น จะมีขึ้นในวันที่5ที่6กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งได้มอบภารกิจให้กับทาง เขตพื้นที่โดยให้เขตพื้นที่การศึกษาเขต1ของแต่ละจังหวัด เป็นหลักในการดำเนินการจัดสอบในคราวนี้ ซึ่ง ได้ทราบว่าทุกจังหวัดได้ประสานงานกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด ได้ขออนุญาตคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ในการดำเนินการจัดสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนในส่วนกลางเราก็ได้เสนอขอที่สบคใหญ่ เพื่อให้ อนุญาตให้ดำเนินการควบคู่กันไปด้วยอีกทางหนึ่ง ก็ขอสื่อสารกับผู้สมัครสอบทุกคนว่าท่านอยู่ที่จังหวัดใดต้องสอบที่จังหวัดนั้นนะครับ แล้วท่านตรวจสอบรายชื่อท่านให้ดีว่ามีรายชื่อตกหล่นหรือไม่อย่างไร ในการดำเนินการเตรียมสอบคราวนี้นะครับเพื่อรักษาสิทธิ์ของตนเองนะครับ อันนี้ก็ขอสื่อสารประชาสัมพันธ์ ครับเรื่องถัดไปครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้มีโอกาสได้ไป เยี่ยมโรงเรียนในแถบ จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตาก ก็ต้องขอชื่นชมนะครับในการดำเนินงานบริหารจัดการ ยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนล่องแพ ของแม่ฮ่องสอนที่ถือโอกาสไปรับเสด็จ องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีอยู่ห่างไกลกันดาร แต่พอไปถึงโรงเรียนแล้วเป็นที่น่าชื่นชมในการจัดกิจกรรมของโรงเรียน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอน นะครับการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ซึ่งนักโรงเรียนนี้จัดตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.6 นะครับแล้วเป็นนักเรียนที่มาเรียนแล้วอยู่เป็นลักษณะ เป็นนักเรียนพักนอนนะครับ คุณครู 70-80 คนก็พักอยู่ที่โรงเรียนเช่นเดียวกันเพราะเดินทางเข้าออกไม่ได้ต้องใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงจากตัวอำเภอ เพราะฉะนั้น การดำเนินงานจึงเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่แต่อยู่บนพื้นฐานของการดูแลนะครับการจัดการเรียนรู้ เป็นการจัดการเรียนรู้ทั้งวิชาการและวิชาชีวิตนะครับให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วก็มีการเลี้ยง ไก่เลี้ยงหมูปลูกผัก ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ผมคิดว่านี่คือการศึกษาที่ควรจะเป็นแม้ว่าจะอยู่ใน ถิ่นทุรกันดาร แต่เราได้มีโอกาสได้จัดการศึกษาให้กับนักเรียนในทุกมิติ ทั้งมิติความรู้มิติที่เป็นทักษะชีวิตและมิติของการเจตคติที่การอยู่ร่วมกันอย่างไรจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติวิธี นะครับแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมร่วมกันให้ปลอดภัยจาก ภัยอันตรายต่างๆและทุกคนก็มีความสุขผมคิดว่านี่คือรูปแบบของการจัดการศึกษารูปแบบหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆท่านและหลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสได้มาที่โรงเรียน ที่ประสบปัญหาเรื่องการสู้รบทาง ประเทศเมียนมาที่อำเภอแม่สอดนะครับ ที่โรงเรียนแม่โกนเกณฑ์ ซึ่งเป็นลักษณะที่โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ตรงกันข้ามกับสถานที่สู้รบ แล้วก็มีปืน ข้ามมาฝั่งไทยแล้วก็มีคนเมียนมาอพยพ นะครับหนีภัยสงครามข้ามมาอยู่ตรงนี้ ก็ได้ไปให้กำลังใจไปตรวจสอบสภาพว่า ถ้าหากเกิดความรุนแรงทำอย่างไรนักเรียนจึงจะมีความปลอดภัยคุณครูจะมีความปลอดภัย ก็ได้แบ่งการดูแลตรงนี้ไว้เป็น2ส่วนก็คือหลุมหลบภัยสำหรับเด็กนักเรียนที่เป็นเรียนในอาคารที่เป็นอาคารไม้นะครับ ก็เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลป.1 ถ้าหากเกิดการสู้รบก็จะมีที่หลบภัยตรงนี้ส่วนนักเรียนที่อยู่ชั้นป.4 ป.5 ป.6 อยู่ในอาคารปูนนะครับเราก็คิดว่าสามารถที่จะปลอดภัยก็ได้แบ่งสถานการณ์ไว้ถ้าเกิดเหตุการณ์จริงๆนั้น ในระยะเผชิญเหตุจะทำยังไง แล้วในระยะเคลื่อนย้ายนะครับได้ร่วมมือกับทางท้องถิ่นทางกำลังทหารตำรวจเคลื่อนพลอย่างไรการดูแลชีวิตของคุณครูในสถานการณ์ถ้าหากเกิดภัยสงครามจริงๆแล้วคุณครูจะไปพักอยู่ที่ไหนนักเรียนจะไปพักที่ไหน อันนี้ก็ได้ไปร่วมมือออกแบบวางแผนกันก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับ คุณครูทุกๆท่านนะครับ ก็เท่าที่ประเมินสถานการณ์นั้น ก็เป็นสถานการณ์ที่การสู้รบภายในของประเทศของเขาเองนะครับ ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อ ข้ามมาทางฝั่งเราแต่บังเอิญว่าจุดที่เป็นการสู้รบนั้นอยู่ชายแดนซึ่ง ติดกับบ้านเราเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเพื่อนครูชายแดนพม่าทุกๆท่านนะครับรวมไปถึงคนอื่นและผมคิดว่า โรงเรียนต่างๆก็อยู่ในภาวะไม่แตกต่างกันแต่บังเอิญว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมก็ขอส่งกำลังใจความปรารถนาดีและความมุ่งมั่นไปยังเพื่อนครูทุกคนผมมีความภูมิใจและมีความเชื่อมั่นว่า พลังอุดมการณ์ของเพื่อนครูและความมุ่งมั่นที่เราทำเพื่อเด็ก เพราะเราเลือกที่จะมาเป็นอาชีพครูด้วยอุดมการณ์ของเราผมคิดว่าทุกท่านได้ทำภารกิจตรงนี้เป็นอย่างดีก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านครับสวัสดีครับ